วันนี้เราจะทำคลิปกินผักผลไม้อบกรอบกับอะไรให้อร่อยที่สุดนะครับ อย่างแรกที่เราไปกิน
มายองเนสน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ชีส dip
ชีส dip
น้ำสลัดวาซาบิ peanut butter
โอ้โห
นมข้นหวานค่ะ
ชอบมากชอบมากชอบมาก
มีมายองเนส เฮ้ย
กินก่อนได้ไหมคะ
ได้ให้ป๊าถ่ายรูปก่อน
ให้ป๊าป๊าถ่ายรูปก่อน
อุ้ย เขารู้ดีนะเห็นเราทำงานแล้วแบบเราจะถ่ายอะไรอย่างเงี้ยต้องถ่ายรูปก่อนใช่ไหม
ต้องรอใช่ค่ะ
ไหน
ไม่ยังกินไม่ได้ต้องถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อนนะห้ามแตะต้องนะ โอ้ย คือเด็กอึดอัดใจมากตอนนี้
เหนียวมาก
วันนี้เรามีกี่ลูกคะมามะเยลลี่ลูกตา
วันนี้เรามีแค่2ลูก
นี่อันนี้เป็นของแท้เลยนะ 100% ทุกคนคราวที่แล้วที่เรากินใน TikTok ใช่ไหมมะ
เราโดนแกงค่ะ
เรากินของปลอมเข้าไป แข็ง
เหนียวอย่างกับพลาสติกเลยทุกคนจะบอกให้คายทิ้งแทบไม่ทันค่ะลูกตาเลยเหรอ
เอากินลี่ลูกตาแล้วเหรอ
ยังไม่ได้ยิงฉุบเลยนะลูก
อุ้ย
เป็นยังไงคะ รสชาติเป็นไงคะ
วิ
ไหนรีวิวหน่อยรสชาติเป็นยังไงคะ บอกพี่ๆเขาหน่อยเป็นยังไงบ้าง
น้ำเปรี้ยวน้ำเปรี้ยว
อุ้ย
อุ้ยไส้ออกมาแล้วอ้าว
มันเหมือนใช่
โหเปรี้ยวไหม
เปรี้ยว บอกแล้วว่าเปรี้ยว
เวลาอร่อยบีบีทำหน้าไงอร่อยทำไง ไม่สนใจแล้วทุกคนบี อ้ำ
อร่อย
ไหนชูให้เพื่อนๆกินหน่อยให้เพื่อนๆกินหน่อยป้อนหน่อยป้อนให้เพื่อนหน่อย
บอกกันน้องหอมอร่อยมาก
สวัสดีวันอาทิตย์ทุกคนด้วยนะครับพวกเราครอบครัวตัว
ดีค่ะ
บาสบุ๊กแล้วก็น้องบีบีนะครับวันอาทิตย์เราก็จะทำคลิปกันแบบสบายๆอีกแล้วนะฮะคลิปล่าสุดที่ลงไปในวันอาทิตย์นะครับเป็นคลิปที่เราแข่งกินมาม่าชีสเผ็ดอะทุกคนคือได้รับการตอบรับดีมากทุกคนบอกชอบมากอยากให้ทำคลิปอะไรแบบนี้อีกเฮียก็เลยไปนั่งไล่ดูข้อความที่เพื่อนๆส่งมานะมีคอมเมนต์ที่เป็น top comment เลยว่าอยากให้เฮียกินอาหารที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้นั่นก็คือผักผลไม้อบกรอบอะทุกคนและเฮียก็เลยไปนั่งดูใน YouTube กับแม่บุ๊กนะมียูทูบเบอร์หลายคนนะเอาผักผลไม้อบกรอบเนี่ยมานั่งรีวิวนะแต่ที่เขารีวิวเนี่ยเขาจะรีวิวแบบว่าสั่งผักผลไม้อบกรอบหลายๆยี่ห้อมากินแล้วมาเปรียบเทียบกันว่ายี่ห้อไหนอร่อยสุดแม่บุ๊กก็เลยคิดว่าป๊าป๊าเรามาทำกินผักผลไม้อบกรอบกับอะไรให้อร่อยที่สุดนี่ แม่บุ๊กจัดมาเลยยี่ห้อเดียวฮะไม่ต้องเอามาหลายยี่ห้อ เป็นผักผลไม้กรอบ 11 เทพนะทุกคนเป็นผักแท้ๆ 100% ตาเชียโทโร่นะฮะคือเราจะกินยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวเลยเนาะ
ต้องค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวไปกินกับอะไรให้อร่อย
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่ายี่ห้อนี้ยี่ห้อเชียโทโร่เนี่ยไม่แข็งไม่เติมแป้งแล้วก็ไม่เติมน้ำตาลด้วยทุกคน
จะบอกว่าอันเนี้ยค่ะเป็น superfood แบบว่าดีมากคือ 100% natural เลยนะคะ แบบธรรมชาติมาก
ผ่านกรรมวิธีอบแบบสูญญากาศทำให้ได้ผักผลไม้ในรสชาติที่กรอบอร่อยนะทุกคนและยังคงไว้สิ่งคุณค่าทางโภชนาการทางอาหารเหมาะกับคนที่ไม่ชอบทานผักทุกคน
บ้านไหนอะค่ะที่มีเด็กใช่ไหมคะ คือเด็กวัยเนี้ยตอนนี้เหมือนเขาแบบสามารถแยกแยะได้แล้วว่าในอาหารอะเป็นเนื้อสัตว์เป็นผักหรือเป็นอะไรเงี้ย คือตอนเล็กๆอะเราป้อนผักให้เขาคือเขาทานหมดนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือเหมือนแบบแค่ผักชีหรือว่าต้นหอมในก๋วยเตี๋ยวอะเขาจะสามารถใช่แยกแยะได้เขาจะคายทันทีบอกว่า
เกี่ยออก เขาแบบ มีผักอยู่อะไรเงี้ย
ผักใช่เขาจะรู้แต่ว่าคือบีบีเป็นเด็กที่ชอบกินขนมแบบกรอบๆอันนี้คือตอบโจทย์มากบีบีชอบมาก
สำหรับคนที่ไม่กินผักผลไม้เนาะแต่เนี่ยคือมันเป็นขนมเลยอ่ะแล้วรสชาติ
ใช่ใช่ ใช่ แทบจะไม่รู้เลยว่าเป็นผักแต่คือแบบได้คุณค่าได้วิตามินคือจากผัก100%เลยแต่ว่าเวลากินน่ะคือเหมือนขนมเลยอร่อยมากแซ่บ
ใช่ทุกคน เรากินไปแล้ว2 ห่อเราถึงบอกได้ช่วงนี้ทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปซื้อท้อปปิ้งนะฮะเพื่อจะมากินกับผักผลไม้อบกรอบของเชียร์โทโร่นะครับ
ใช่ไหมคะ อร่อยไหมคะ แล้วมาดูกันว่าผักผลไม้อบกรอบกินกับอะไรอร่อยที่สุดค่ะ
ไป ถึงแล้วฮะทุกคนจะบอกว่ายุคนี้จะออกไปไหนนะฮะก็ต้องแบบว่าดูแลตัวเองให้ดีนะทุกคนต้องปิดแมสปิดอะไรนะไม่เว้นแม้กระทั่งบีบีนะฮะคุมแบบไม่ให้ออกมาจากอย่างนี้เลยเดี๋ยวทักทายก่อนฮัลโหล
จะจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำปลาหวานก็ basic ธรรมดาเกินไปทุกคนไม่เอา
เดินผ่านทุกคนจะเอาน้ำปลาหวานไปจิ้มกับผักผลไม้อบกรอบได้เนยถั่วมาแล้วทุกคน peanut butter ฮะและนี่ทุกคนที่ขาดไม่ได้เลยคือนมข้นหวานฮะน่าจะอร่อยอ่ะ ตอนนี้ก็ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
คือมีบางอย่างที่เราหยิบออกหยิบเข้าหยิบออกหยิบเข้าแล้วก็เดี๋ยวไปสรุปที่บ้านแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง
ยิ่งเดินก็ยิ่งเจออันใหม่ๆแล้วก็เปลี่ยนใจอันที่เราหยิบแล้วก็เปลี่ยนออก
เอาออกแล้วเอาเข้าหยิบออกหยิบเข้า
ใช่ค่ะ
อย่างแรกเลยคืออันนี้ไม่เกี่ยวทุกคนอย่างแรกที่ซื้อมาคืออันนี้ก็ไม่เกี่ยวอีกนะทุกคนนอกเรื่องหมดเลยหมาแต่สิ่งที่เกี่ยวข้องคืออันนี้ก็ไม่เกี่ยวอีกนะทุกคน <laughs> สี่อันที่ซื้อมานี่คือไม่เกี่ยวเลยนะเนี่ยอย่างแรกที่เราไปกิน
มายองเนสน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
จัดไป
มายองเนสซอสพริกมายองเนสโคชูจัง
โอ้ โห sorry
แยมสตรอเบอรี่ชีส dip
ชีส dip
น้ำสลัดวาซาบิ peanut butter
โอ้โห
นมข้นหวานค่ะนมข้นหวานกลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะ
อ้วนกันไปข้างหนึ่ง
นมข้นรสช็อกโกแลตค่ะ
โอ้โห
แล้วก็มี
เป็นไง
แยม
แยม ช่องเราทำอย่างนี้ฮะ ในนี้ก็คือมีผักผลไม้อบกรอบรวมประมาณ12ชนิดนะทุกคน โอ้โหทุกคนคือเป็นเสียงแบบนี้เลย
อุ้ย
กีวีฮะทุกคน
อันนี้อร่อยมาก เขาชอบอันนี้อร่อย
กระเจี๊ยบใช่ไหม คือมันกรอบมากอะทุกคน
อร่อยมาก
ไม่แข็งด้วยเนาะ โอ้ อร่อยทำไง นี่ยืนยันด้วยบีบีกรอบไหม
กบ
กรอบไหนใครกรอบยังไง
เห็นไหมคะ
ชอบมากเนี่ยชอบมากเนี่ยชอบมากเนี่ย
บีบีชอบมากเลยอันนี้อร่อยมาก
จุดเด่นของผักผลไม้อบกรอบของเชียร์โทโร่เลยทุกคนไม่แข็งกรอบและอร่อยโอเคทุกคนช่วงนี้ก็ถ้าเกิดเราไม่ไปจัดโต๊ะเนี่ยก็คือจะหมดแน่นอนเดี๋ยวขอไปจัดโต๊ะข้างนอกก่อนแล้วกันนะไป มาแล้วครับทุกคนนี่ฮะกินผักผลไม้อบกรอบกับอะไรให้อร่อย
ถูกต้องค่ะ
นะผักผลไม้อบกรอบที่เราใช้วันนี้ก็เป็นของเชียร์โทโร่นะครับเป็นผักผลไม้อบกรอบ11เทพเป็นผักแท้ๆ 100% นะฮะตาเชียร์โทโร่ย้ำอีกรอบนะทุกคนเราไม่อยากแบบไปซื้อหลายยี่ห้อมาอะไรเงี้ยมาแบบมาเปรียบเทียบว่าไหนอร่อยกว่าเราเอามาชิมกับอะไรอร่อยกว่ากันดีกว่าเนาะ ทุกคนอย่างแรกคือกรอบคือเราเอามาเยอะมากทุกคนเนี้ยรู้สึกว่าในนี้จะมีกีวีมีแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล กรอบไหมสะเทือนเลยอะ
บีทรูทมันม่วงขนุนแล้วก็แครอทมันหวานกล้วยเผือก
เผือกเฮ้ยจะเรียกว่าวันนี้เป็นเจเลยก็ได้นะทุกคน
อันนี้อะไร green chili seafood sauce อ๋อ
มายองเนสซีฟู้ดค่ะ
มายองเนสซีฟู้ด
ลองจิ้มดูก่อนไหมเอากีวีจิ้มก่อนบิวเป็นคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์อ่ะเรามาดูว่า
เนื้ออะไรคะ
ฮะ
เนื้ออะไร
เนื้อสัตว์
อืมซอสอะไรอ่ะอร่อยว่ะ
เฮ้ยซอสนี้อร่อยอ่ะนี่ดีเลยมามายองเนสซอสพริกลองจิ้มดู
มายองเนสโคชูจังค่ะ
โอ้โห มีมายองเนส เอ้ย
ตลอด
อันนี้เป็นมายองเนสโคชูจังโอ้โห
โคชูจัง
มาครบฮะวันนี้ อันนี้โคชูจังนะบิวกินเหรอ
คืออะไรอ่ะ
ลองจิ้มดูทุกคน
เป็นซอสถั่วเหลือง โคชูจังซอสเกาหลีอะไรนะ
ไปด้วยกันไม่ค่อยได้ อันนี้ไปด้วยกันไม่ค่อยได้เอาออกก่อนมันโคชูจังอ่ะมันโคชูจังอ่ะอันนี้เด้ซอสพริกมายองเนส ลองดู
อันนี้ได้
อันนี้ไม่รอด
อันนี้ขนุน
อันนี้วาซาบิอ่ะพี่แกะวาซาบิให้
มาลองกินดูหน่อย
เฮ้ยถ้าพูดถึงขนมต้องคิดถึงหมาที่ตายไปแล้ว
อันนี้คืออะไรอ่ะมะ
น้ำสลัดวาซาบิค่ะ
อันนี้ป่ะใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
คนละอันเหรอ
อันนี้ซีฟู้ดหนุนถ้วยอยู่ตรงน้องค่ะ
อ๋อบิวหยิบถ้วยหน่อย
มาทำตัวปกติเหอะไม่ต้องมาค้าคะ
ก็นี่แหละทำตัวปกติ
อึดอัดคนอยู่ด้วยอึดอัด
แม่มีแซว
อ่ะ
อ่ะใส่เลยนี่วาซาบิ
ให้ไปชิม
ไม่ได้แซวพูดความจริง
ดูทุกคนนี่อร่อยไหม
กินวาซาบิขึ้น
หุยอันนี้อร่อย
ใช่ชอบซีฟู้ด
ชอบอะไรซีฟู้ดนี้เหรอนี่จิ้มตรงนี้เลยแต่เฮียชอบอันนี้มากสุด
เฮ้ย ชอบผักทอดนะเพราะว่าปกติไม่กินนะแตงกวากินเฉยเลย
เนี่ยเขาบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่ไม่กินผักผลไม้แต่พอเอามาทำเป็นแบบนี้เอามาอบกรอบอย่างเงี้ยแล้วมันเหมือนขนมเลยทุกคนสามารถกินแล้วคุณค่าทางอาหารยังอยู่เพราะว่าฟิลสูญญากาศ
แตงกวาเนี่ยไม่มีกลิ่นเขียวเลยนะ
เอาง่ายนะไม่มีกลิ่นผักเลยดีกว่า
ทำให้มันง่ายขึ้นรสอ่ะ
กินง่ายมากเลยตอนนี้คือแบบกรอบเลยอะของเฮียโทโร่ทุกคนลองไปสั่งดู
อันนี้อร่อยว่ะ
โอเคทุกคนลองไปสั่งที่ช่องทางนี้เลยทุกคนขึ้นไว้ให้เลยนะแล้วจะบอกว่าช่วงนี้โปรโมชั่นทุกคนซองละ99บาทจาก150บาทโอ้โหลดไปเกือบครึ่งลองไปสั่งดูทุกคน
ลองดูเนยถั่วค่ะของหวานบ้าง
เอาละ
ดูว่าวาซาบิอร่อยสุดว่ะ
อันนี้ใช่ไหม
หมดแล้ว
นี่
อันนี้เรากินกับเนยถั่วนะ
เนยถั่วบ้างทุกคนนี่
ก็แช่เสร็จแล้วโบต่อ
อ่ะเนยถั่ว
ว้าย
ใช้บีทรูทดีกว่า
กลิ่นถั่วแรงเคยจะทำเค้กกล้วยหอมรสเนยถั่วได้ปะทำไม่ได้สู้กลิ่นมันไม่ไหว
อ๋อกิน
ทำไมอ่ะ
กลิ่นมันแรงกลบทุกอย่างหมดเลย
แมลงกบกินกล้วยไง
เฮ้ย
อร่อย
อะไรอ่ะ
อร่อย
อร่อยเลย
จริง
หุยเอา
เฮ้ย
ต้องเอาแครอททุกคน
เหมือนของหวานเลยอะ
สำหรับเฮียกินกับแครอทอร่อย
ปกติกินนี่เป็นของหวานเลยอะอร่อยเฮ้ย
กินกับแครอท
อร่อย
อร่อยเฮ้ยอันนี้อร่อยน่ะชีส dip บ้างนี่ทุกคนอ่ะลองดูเฮียกินเห็ดหอมกับชีส dip
กินชีสแอร์ อร่อย
ลองกินดู
จริงเหรอ
ลองกินดู
มันให้คนละ feel อะวาซาบิมันจะเป็น feel แบบญี่ปุ่นอะอันนี้จะเป็น feel แบบขนมหวาน
อันนี้เหมือนกินเฟรนช์ฟรายอ่ะเหมือนกินเฟรนช์ฟรายจิ้ม
อันนี้จะเป็นแบบมันเหมือนอันนี้จะเป็น feel ของกินเล่น
กินเดี๋ยวเฟรนช์ฟรายได้ทุกคนนี่
มันจะเปรี้ยวๆหวานๆอะ
ไม่แข็งไม่แป้งและไม่มีน้ำตาล กรอบมากมีอะไรที่ยังไม่กินอีก นมข้นหวาน นมข้นหวานรสชมพู
นมชมพู
นมชมพู นมชมพูได้ไหม นี่ ทำไมฮะ
กินนมชมพู
ก็ใช่ไง
ปิ้งเลย
เฮ้ยมันเป็นขนมหวานเลยอันเนี้ยแล้วป้าอร่อย
ชอบกินหวาน
มันชอบมากอันนี้อะไร
ไม่ค่อยกินอะไรแปลกๆเท่าไหร่
นมข้นหวานค่ะ
กินนมชมพูดูบิวอร่อย
หนูกินแล้วเหมือนกินนมกรอบๆอ่ะนมหวานกรอบๆอ่ะนมข้นบิวว่ามันเลี่ยน
อ่ะ มาม่าลองกินนมชมพู ชอบอะไรที่สุดทางนี้
เนี่ยถามมันเนี่ย
ชอบอันนี้ใช่ไหม1 2 3อันนี้ใช่ไหม
อันนี้ด้วยเนี่ยสี่ฝั่งอ่ะ
ขนุนทุกคนกินกับนมชมพูนมข้นหวาน
อืม มันก็เหมือนขนมไปเลยเนาะ
ใช่มันเป็นขนมไปเลยมันเหมือนแบบ
ก็กินได้นะแต่ว่ามันแปลกๆถ้ากินปกติอ่ะมันก็คือดีนะแต่ว่าถ้ามี
อืม
dip อะ dip ซอสอ่ะมันทำให้มันอร่อยมากขึ้นอ่ะมันเลิศอ่ะ
มันเลิศมากขึ้น
มันเหมือนแบบเรามีกิจกรรมทำอ่ะแบบจิ้มจิ้มพอจิ้มปุ๊บมันเจริญอาหารอ่ะอุ้ยอันนี้คืออะไรเห็นคนชอบกินเยอะมากใน TikTok อ่ะ
อ๋อกระเจี๊ยบค่ะ
กระเจี๊ยบ
เขาจะชอบบอกว่าอันนี้อร่อยสุด
ใช่ใช่
ใช่มันกรอบกลวงเลยแหละอ่ะลองดู
ไม่มีใต้
เป็นไง
อืม
มันกรอบแบบละเอียดเลยเห็นไหม
เอาหนึ่ง
ทุกคนกระเจี๊ยบเวลากินเข้าไปอ่ะมันจะกรอบแบบกรุบหายไปเลยอ่ะ
กระเจี๊ยบแบบมีแต่คนชอบอร่อย
อร่อยพี่ก็ชอบ
อร่อย
สิ่งที่ดีของการกินผักกรอบคืออะไรปะ
คืออะไร
ไม่รู้
ปกติอะเรากินผักพวกนี้กันปะล่ะมันทำให้เรากินง่ายขึ้นเว้ย
ใช่
อ่ะ
ปกติบูไม่ได้กินแครอทเปล่าๆไหมไม่
ไม่
เฮ้ยจริง
อะไรอะไร
อันนี้คือโคจูจัง
ไม่รู้
มายองเนสไม่อร่อยออกไปแต่นี่นมชมพูลองกินดูแต่โบจะต้องว้าวถ้าจิ้มกับมายองเนสวาซาบิ
พวกนี่ฝั่งนี้คือได้เช็คแล้วว่าผ่าน
มันกลายเป็นของหวานเลยรู้ป่ะ
คือเขาเอาไปอบแบบสุญญากาศมันเลยทำให้คุณค่าทางอาหารยังอยู่ครบเรากินผักผลไม้แบบนี้ไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวไม่มีอะไรเลย
ไม่ผมไม่ชอบกินจับจิ้มอ่ะขอเฮียกินไปแล้วอ่ะ
ใช่ไง
อร่อยแบบไม่จิ้ม
ถ้าไม่จิ้มอร่อยใช่ไหมแต่ไม่เฮียอยากรู้ว่าถ้าเอาไปจิ้มแล้วมันจะเพิ่มความอร่อยขึ้นไหม
อืม ไม่มันแปลก
อร่อยขึ้นเจ๊ว่าอร่อยขึ้น
เฮียว่าอร่อยขึ้น
ๆผมไม่ค่อยชอบกินอะไรแบบนี้
เหรอ
แต่ว่ากินเดี๋ยวๆอร่อยมาก
ทุกคนนี่ แยมสตรอเบอรี่ทำไม
อยากกินไอศกรีมวานิลาเลยอ่ะ
อาจจะเป็นปัทลาฮะ โอ้โหอันนี้เลิศ
อันนี้อร่อย
เฮ้ยอันนี้เด็กกินดีเลย
ป้าดูโบดิ
กินอะไร
ป้าดูโบ
กินไอ้บอ
เหมือนมาตอนเด็กเลยอ่ะ
ชอบกินอย่างเงี้ยเหรออร่อยไหม
อร่อยมาก เดี๋ยวเข้าไปลึก
อร่อยโคตร
ดีว่ะเฮ้ยขอใส่ผักหน่อยเอางี้แล้วกัน
เฮ้ย
ไม่เฮียจะกินตรงนี้ก้อนนี้เลย อ่ะ
อร่อย
นี่ นี่ทุกคน นี่วิปครีมอร่อยอ่ะอันนี้ก็อะไร
กล้วยอ่ะ
ซูกินี่แตงกวาฝรั่ง
อ๋อเป็นไง ถ้าลุงน้อยไม่กินผักแต่ลุงน้อยมากินแบบนี้กินไหม
ลุงน้อยลองจิ้มดูลุงน้อยอันไหนอร่อยคะ
อันนี้คือผักผลไม้จริงๆเลยแบบเขาไปอบกรอบไง คนที่ฟันไม่ดีก็กินได้ทุกคนเพราะไม่แข็งอร่อยกรอบเป็นไงกินได้ไหม เห็นไหมยืนยันเลยจากลุงน้อย กรุบๆนะ
กินเล่นดีนะ
อืม
แล้วเสร็จช่องนี้เราจะไปกินช่องโบต่อช่องโบวันนี้ทำอะไรลุงน้อย
หอยแครง
หอยแครงหอยแมงภู่แล้วก็อาหารทะเลขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวันอาทิตย์วันนี้นะฮะรีวิวกินผักผลไม้อบกรอบกับอะไรอร่อยที่สุดสำหรับเราวันนี้อร่อยที่สุดก็คือ
อร่อยที่สุด น้ำสลัดวาซาบิค่ะ
แต่สำหรับเฮียนะสำหรับแม่บุ๊กกินอันนี้อร่อยสุดใช่ป่ะสำหรับปานะกินกับอันนี้อร่อย
ใช่ค่ะ นมข้นเนี่ยนะนมข้นเนี่ยนะ
นมข้นหวานชมพูอร่อยจริงๆมันเหมือนแบบขนมเลยลุงน้อยกิน
อ่ะลุงน้อยอันไหนอร่อยสุดคะ ของโบกินเปล่าๆอร่อย
ของโบกินแบบไม่จิ้มอะไรอร่อยสุดแต่ของลุงน้อยกินกับอะไรอร่อยสุด
ของบิวซีฟู้ด
จะให้ดีอ่ะ
นะให้ดี
พริกป่นนะ
ไปกันใหญ่
มะนาวบีบ
ผักไงเหมือนกินอารมณ์เหมือนกินน้ำพริกไงใช่ไหมคะ
อ๋อเอาแบบยำอะไรเงี้ยเหรอ อ๋อลุงน้อยก็จะเป็นแนวแซ่บๆโอเคทุกคนยังไงก็ฝากด้วยอยากกินแบบเราของเชียร์โทโร่นะครับผักผลไม้อบกรอบ11เทพสั่งที่ช่องทางนี้เลยนะทุกคนนะพิเศษตอนนี้99 บาทจาก150 บาทนะครับและบอกแล้วทุกคนเรามีแจก10รางวัลรางวัลละ10ห่อนะทุกคนในเพจ Facebook BB Memory อย่างเดียวนะทุกคนกติกาก็คือฝากกดไลค์กดแชร์และแคปหลักฐานนะครับแล้วมาคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะทุกคนแล้วเราจะคัดเลือกนะทุกคน10คนคนละ10ถุงโอ้โหเอาไปกินกันที่บ้านเลยเชฟปรบมือ โอเคเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าหรืออาทิตย์ไหนก็ยังไม่รู้นะทุกคนสำหรับวันนี้ครอบครัวตัววีขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับผม บ๊ายบาย
สวัสดีครับเพื่อนๆ
ขอบคุณลุงน้อยด้วยครับขอบคุณโบขอบคุณบิวด้วยนะฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณลุงน้อยค่ะขอบคุณค่ะ